มัน
โอ้โหยังไม่โดน
มันติดดีเลย ตัวตัว
โอ้โห ตัวละเมตร
อ๋อ
หลังเข้าหลังเข้า
เจ็บไปแล้ว
เจ็บเจ็บ
แล้วน่วม
ยิ่งสแนปยิ่งเจ็บ
<laughs> ทุกคนกันด้วยนะครับผมจำคลิปตอนที่ผมปลอมตัวยังไงเนียนเข้ามาเข้าแคนได้ไหมครับ นั่นแหละครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาวอลแคนกับแคนนี้นะครับผมซึ่งเอาเป็นว่ายอมรับเลยว่าผมนี่ตื่นเต้นมากเลยนะสับท้องนี่สับเบ้าสับเบ้าเอาเลยนะครับผมแล้วคลิปนี้นะผมจะเป็นคลิปวอลแคนใน พี บี Server Plus นะครับผมส่วนใครที่อยากเล่น พี บี Plus ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคคลิปนี้จะไม่พูดเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูความไก่ความกากของผมนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้นี่คนในแคนนี่แบกผมเลยนะครับจริงๆครับไปดูกันเลยครับ อย่าหวังอย่าหวังกับผมมากนะผม ผมยิงไม่ค่อยได้หรอกมันมันต้องมีแบบสักช็อตหนึ่งที่ผมโดนยิงเข้าหัวโง่ๆเลย
เชื่อมั่นในเพื่อพ้อง
เฟลแบก
Let's go Let's go
เอาหวาน
มีปลาหวานเนี่ย
เอาหวาน เอาหวานผมบอกแล้ว
ปลาหวานแบกอยู่แล้ว
โอ้ไม่ต้องห่วงผมผมรู้ว่าปลาหวานแบกได้อยู่แล้วอืม
คนเดียวในไพลิน
นักแข่งเก่าอายุสี่สิบ
นั่นแหละโอ้โห
เพื่อนผมเหมือนเพชรในตม
แล้วตอนเนี้ย
เพื่อนกูเป็นตม
ถือว่ามันพลาดถ้ามันออกมา
ออกมาเป็นร่วง
โอ้
ถือว่ามันพลาดมากถ้ามันออกมา
โห โหใครอะ ใครไปยิงรัวใส่เขาอะเดี๋ยวเขาหนีกลับบ้านนะ
ไปดีกว่า กล้องไอ้กล้องมึงเงียบไปมาคงมาโคนี่ไง
โอ้นั่นไงกูโดนเข้าให้
อยู่ไหนไอ้กล้อง
แค่
แทนยังอยู่แบบปาระเบิดให้
ปาไปแล้วลูก
ลืมไปบาเลตไม่ได้นี่หว่า
อุ้ย
โอ้ย
โดนแล้ว เข้มอยู่เข้มอยู่เข้มอยู่
ระวังนะสไนตัวสไนตัว
จะเล่น โอ เอ ฮะ ลืมเปลี่ยนปืน
เจ็บปะเด็ก
บักตายบักตาย
คือระวังให้
เหลือห้าสิบนะตัว
กูเหลือสิบสี่
บักตัวหนึ่ง
โอ้โห
บอลเจ็บอยู่บอลเจ็บอยู่
อยู่ บนเจ็บบนเจ็บบนเจ็บ
อยู่บอล
ไม่น่าไปเล่นกับเขาเลย
<laughs> โดนโยกแท่น
โดนยกแท่นนะ เอาแล้วตอนนี้
เหลือกี่ตัววะ
มาแล้ว
ตัว
ไม่น่าพลาดเลยมาถึงโชว์พลาดไปหนึ่งที
สามสาม
เนี่ย
ห้องเอตัวหนึ่ง
ฟิวตึก แก้แล้ว
โอ้โห
โอเค
มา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 
บักตัวหนึ่ง
ครับให้ผมปาเข้าไประเบิดอะ
ปาระเบิดบักไปแล้ว ไอ้เฟิร์สแท่นตัวนะ
เออ
สวยกล้อง
แท่นตัวไหนแท่นสองตัว
อยู่ในบีตัวหนึ่งในบี
แท่นอีกตัวหนึ่ง
โอ้สามแยกสามแยกตัวหนึ่ง
บักตัวท้ายบักตัวท้าย
เข้าเข้าวางเลยก็ได้
เฮ้ยนี่ผมนี่ผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตัวนึง
บนมันเล่นกี่ตัวสองตัวเออนั่นแหละ อยู่บีบนตัวหนึ่ง
สไนด์ระเบิดบักให้
ตัวไหน
ตัวไหนขึ้นบนไป
อูด
ปาระเบิดบักไปแล้ว
กูเจ็บนะฟิว
แท่นตัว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 
แผ่นแตกแผ่นแตก
สวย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 
อันนี้ได้บีเหรอครับ
โดนกันหมดอะลูกซอง
น่าจะ
โอ้ได้หมดแล้วแหละ
มาบอกเลย
หน้าในบี
หมดแล้วแหละ โอ
โอ้
้
ถ้า
ย
เฟิร์สยิง
นี่
เจ็บสัตว์
แบ่ง แบ่งให้ผมยิงบ้างดิผมยังไม่ได้ยิงเลยแหละ <laughs>
เกมไวเกมไว
ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
ท่านตาย
เกิดคือด้วยเออ
อีกตัวนึงไหมตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
อยู่ข้างล่างฟิวแอบ
โอ้โห สามแยกสามแยก
ท่านตัวนึง
รู้ไหมสามแยกข้างบน มีบนสองตัวเลย ดับแล้วดับแล้วนี่มันลูกสองส่วนนะ
สามแยกสามแยกลูกสอง
มีลูกสองสวนได้โอ้โห
โอ้โหเข้าหัวเฉย
ในบีสองตัว น่าจะมีอีกตัวหนึ่งอะสามแยก
ตัวนี้เจ็บ
เนี่ยเปา
ตัวนี้เจ็บ ไอ้ยักษ์เจ็บไอ้ยักษ์เจ็บ
เฮ้ย
โอ้ย
เนี่ยนะ
เหลือสิบหก
ถ้าเมื่อกี้ได้แล้วมีเล่น
ตายละตายละไม่ได้ช่วยกันเลยละตายละ
สวย
คือล็อกไกลหน่อยนะคือไกลให้
อุ๊ บันไดบีบนสไน
บักตัวบักตัว
โม่ยิงกูไอ้เหี้ย ตรงไหนสามแยกอะ
ไหลเข้าห้องมาแล้ว
บักตัว
อุ้ย
บีบัส ตีระวังโดด
ลองโดด
โดดแล้ว
โดดตัวนึง
อยู่แท่น
ชั้นสอง
สองตัวปะ น่าจะสองตัว
เฮ้ยระเบิดมันวางไม่ได้อะ
มัน
โอ้โหยังไม่โดน
มันติดดีเลย ตัวตัว
โอ้โห
มันมันติดมัน
ตัวละเมตร
ขมับพัน
โอ้อันนี้มันเมื่อกี้ระเบิดมันวางไม่ได้อะมันบั๊กเหรอ
ใช่ใช่
แต่มันต้องหยุดหยุดก่อนแล้วก็วางใหม่
อ๋อครับผมผมไม่รู้อะ
แต่บางทีมันก็วางติดเลย
อ๋อ
โอ้
ระวังสามแยก
สามแยกตัว
เอ้ยข้างในโดนระเบิด
ตายแล้ว
โอ้โห
ศพ โดนศพฟิลโดนศพ
<laughs>
<laughs>
ผมผมรู้ผมรู้ว่าตานี้เพิ่งเอาจริงใช่ไหมล่ะ ตาแรกอ่อนนะกลับมาเนี่ย <laughs> ทำไมทำไมตาหลังนี่ไวเหลือเกิน
หรือว่ามันต้องมาเว้ย
มันสไนอยู่ตรงบันได
มาใหม่ไหม
เอ้ย
อยู่ในบี
ตนายอยู่แท่นตัวนึง
ในบีตัว
ตนายตาย แท่นตัว
สามแยกตัว
สามแยก สามแยก
โอ้โหสามแยกโอเคครับ
แจ็คแฮมเมอร์
แจ็คแฮมเมอร์มาเลยตอนแรกผมยัง
แม่ง
ไอ้ห้อง
งงเลย
แฮมเมอร์มีลายด้วย
แม่งโหดแจ็คแฮมเมอร์มาเลย
ไม่งงแจ็คแฮมเมอร์มาเลยปิดซอง
ที
<laughs> ผมยังงงเลย
เนี่ยมันโดนเราเล่นอยู่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> อ๋อ อย่างนี้ได้เองอะโดนละเล่นอยู่
ไอตีปากดีว่ะ
สุดยอดจริงๆ <laughs> สุดยอดจริง
เออ
โอ้ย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 
ออกไปพวกคุณโดนสมัย
ลูกซองนี่เขาดูไหนกันไว้อะ
ๆดูใกล้ๆอ่ะมุม
มันเล่นเอ้ยมันเล่นสั้นหมดมันเล่นสั้นหมดเลยนะ
มุมใกล้ๆอ่ะ
เล่นสั้นหมดเล่นสั้นหมดเลย
ตัวแทนเนี่ยพุบพับพุบพับ
เอาละหลอยหลังแล้ว
ลงไม่ได้ไอ้กองสองคน
บีบนเหมือนจะเข้านะ
โอ้เพื่อนฟิว
โอ้บนเยอะบนสามเลย
อุ้ย
อุ้ย
ได้เล่นอะไรเงี้ย
มีตัวมีตัว
เอเอบนเอบนสอง เอเขาเรียกบีบนเหรอ นั่นแหละนั่นแหละสองอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่ามันกลับไปหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นมันซ้อนมาเลยนะ อ่าดี
อืม
แต่คือว่า
โดนยัดเลยดิบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก้เกมหน่อยดีกว่า
สั้นอีกแล้วยาวไม่เล่น
ต้องระเบิด
โอ้ยข้างบนโดนตีไฟ
อุ้ยเชี่ย
เจ็บเจ็บบนเจ็บ
พ่อมึงกระโดดมาสอยกูกลางอากาศ
ตัวเจ็บตายตัวเจ็บตาย
เออ
เฮ้ยมันมายัดกูแล้ว
เอาฟิล์มไปถึงตรงตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตัวฟิวยื้อก่อนฟิวฟิวยื้อก่อน
กูออกมาบ้านมัน
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
อยู่ห้องห้องอะไรวะห้องบ้านไม่ใช่ห้องเขียวอีกห้อง
ห้องเขียวตัวหนึ่ง
เออห้องข้างหน้าพวกมึงขวามือ
นั่นแหละนั่นแหละแค่นี้นั่นแหละอืม
เออตัวนี้ตัวนี้ไม่รู้
ตัวนึง
โอเค โอ้โหเกือบแตกก็ได้เมื่อกี้แม็กลากมาเลยเมื่อกี้
เหมือนบนจะเข้า
มีบน
เนาะปาระเบิดอะไรกูเนี่ย
เอ๊ะบนเข้า เอลงปะ ยูบี
อือสับเป้าพอดีเลย
ไม่ต้องแจ้งไม่ต้องเลย
อัน
สับเป้าพอดีเลย โหนี่การจะไม่ให้เขาได้สักวินเลยแหละครับ ทีมเรานี่จะเถื่อนเกินไปแล้วนะ
เข้มเข้ม
เข้มเข้ม <laughs> ไปด้วยผมไปด้วย
เฮ้ยไอ้ฟิว
โอ้
ไม่นะ สันแตก
ผมไปผมผมกลับไปเล่นนู่นละ
แผ่นแตก
ลงแท่นแล้ว ตัวหนึ่ง โอ้โหข้างบนสองตัวแท่นตัวข้างบนสองตัว
ว่าเข้าบี
เอ้ามันเหลือสามตัววะ กูหลอนแล้ว
ไอ้สองตัวเข้าบีแล้วฟิว
โอ้ย
อยู่ไกลๆอยู่เลยบนอยู่บนกัน เฮ้ย
สับว่าวอะไรดีมากเลย
ไป
อยู่ไหนอะตัวเนี้ย
เฮ้ยสามแยก
ไม่แน่ใจ
สามแยกหรือบักไอฟิว
นั่นแหละมาจากสามแยกอ่ะ
นี่บักไอสัตว์แยกหน้ามึง
ก็มันมาจากสามแยกไง
อยู่ไหนนะครับ
มันอยู่ในบี
โอ้เดินไม่เก็บเสียงเลยอะผมอะ
อยู่อยู่วางบี ยิงโดนไปสองนัด
<laughs> น่าจะอยู่ที่เดิมปะ
น่าออกขวาไปนะเห็นปะนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงตรงตู้อ่ะมันเล่นเรียบอยู่
อ๋ออ๋อ
หลังเข้าเข้ากำแพง
นั่นแหละเดินอยู่ เจ็บไปแล้ว
เจ็บเจ็บ
แล้วน่วม
เจ็บ ยิ่งสแนปยิ่งเจ็บ
<laughs>
แม่งจุกใจเลยอ่ะ
โผล่มากันยิงแล้ว
ขอเขาหน่อยแล้วกันแจ็คแฮมเมอร์นะ
เออแจ็คแฮมเมอร์เลยเหรอ
อันนี้คือมึงต่อเลยใช่ไหมเนี่ย
เออแต่ผมผมว่าแจ็คแฮมเมอร์ฝั่งรับก็ดีนะถ้ารอรับอย่างเดียวอะ
จริง แท่นบนนี่เล่นง่ายจัดไปยืนสามแยกอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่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 ผมว่าผมว่าข้างบนนะได้เปรียบเลย
ขอบีบอลหน่อย พายเดี๋ยวกูช่วยเองพาย พี่ดูตะวันดูแทนนั่นหน่อยเขียว
ถ้าเข้าแล้วบอดเดี๋ยวกดติดไฟให้ เดี๋ยวตายปะ
โอ้โหนั่นไงผมว่าแล้ว บายแล้วหนึ่ง
มันมันโลตัวหนึ่งอะยาว
ไปอันนี้โดด
ตรงไหนครับ
เอ๊ะตัวนี้โล
เอ้า
อยู่ไหนอะ
ยิงกับกูตรงยาวอะ
ห้องห้องเขียวห้องเขียว
เอ้ยห้องห้องเขียว
เขียว
หน้าเด้งละหน้าเด้งละ
อืม
โอ้โหออกเลยอ่ะ เหลือตัวเดียวเลย
หืม ก็ว่ามันรอยำเราด่านหน้าแล้ว
ก็
มันบอกกดแข่งเดี๋ยวนี้มันบอกกดแข่งเดี๋ยวนี้
ก็ขอ อ่า ได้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 เอาเอาเลยเอาเลยครับเอาเลย